มีเนื้อปูโต
อ่า
ของหวาน
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้า
มามา โอ้ ยจะมาเสิร์ฟให้เออไป
คำใสรานปู่ปาริจิตนะคะ อ่า มากินข้าว กินข้าวด้วยกันเด้อนะคะ
เชิญ
มากินกับเพื่อนๆนะคะ
ทุกท่านร่วมประทานอาหารนะครับเจเฮด
บ
อ่าเชิญยูทูบเบอร์นะครับร่วมรับประทานอาหารด้วยโต๊ะทางผู้ว่านะครับ
กินหลายๆ แอวนะมันกิ้วอยู่แล้วล่ะ
เจเฮดเตรียมโต๊ะไว้แล้วบอก
กิ้วไม่กิ้วก็จะดอกคะแนนได้กิน
อุ้ยชุดนางรำ
ชุดนางชุดนางรำละกิน
เอาอันนั้นกับแม่นางรำบ่แม่หรือว่าแม่นางรำนั่น
นั่ง แม่นางรำ
นางรำมาแล้วนะครับ
แม่โปเนาะ
แม่โป้มู
แม่โป
ข้าวน้ำเดียวข้าวน้ำเดียว
กินข้าวด้วยกัน จ้าจ้ามากินข้าว
อุ้ยแม่
เดี๋ยวสร้างนั่งกับพื้นก็ได้นะครับเอาตาม
เดี๋ยว
บรรยากาศ
อดใจไม่ไหวแล้วทุกท่าน
ตาม
เพื่อมาให้ผู้สาวหลายแต่
เอ้ย
คือบ้านเฮาตะกี้
คือแบบ
มานะคะเอฟซี
นะครับคือสร้างนั่งแน่
ผู้สาวเนี่ย
มากินด้วย
นั่งโต๊ะแน่
แม่ผู้สาว
กันเด้
ก็
จะกินแนวอื่นอยู่วะฮะน่ะเนาะ
อค่ะนี่
ครับก็เรียนเชิญลุงพลนะครับมากินข้าวกินน้ำกันที่เด้อเอามาซะก่อนอ่า นะครับมานั่ง
เดี๋ยวรอนางนี้ละ
นะครับกินข้าวกินน้ำน้ำพี่น้ำน้องซะก่อนเรากำลังหาพระเข้าพระน้ำอยู่นะครับลุงพลป้าแตนนะครับ
อะไรดีดีเนาะ
กินข้าวนำ
อันใครจะไปกินเร็วก็ได้กระเด้อ
นะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับ
เอ้ย
ผู้บ่าวมาให้กินคำใหญ่บัดนี้
บ่บ่าวมาแห้งนั่งให้โซนกินผัก อ่า เฮ้ยสอนไปผูก
เอาอีอ่ะอีอันไปใส่ นี่ เอามันนั่งพี่คือนึกว่ามันสินั่งนี่ มันญาติเอาบ่กิ้ว
ข้าวกิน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 ข้าวโอ้ยบรรยากาศแบบดีมากเลย
นะครับกาแฟลงทาน
ผมจะนั่งโต๊ะนี่แหละนั่งอยู่นี่แหละนั่งนี่แหละ
คุณครูเก่งได้อยู่ทางที่ได้นะครับ กินแล้วโอวัลตินก็มีกาแฟก็มีนะครับอ่าทันที
เอากาแฟก็มีโอวัลตินก็มีเนาะข่าวผู้ชายมีผู้ชาย
ว่าเพิ่นบอกหมู่ได้ เพิ่นบอกหมู่ได้อัน
ตอนรถไว้แล้ว เฮาทำงานกันได้ไฟเอง
เออมัน เนาะเจ็ดนาฬิกาก็พากันออกมาเด้อเจ็ดเจ็ดครึ่งก็ออกนะ
นางรำนะครับนางรำก็ถ้าอิ่มแล้วก็มาเสิร์ฟเขาเสิร์ฟน้ำซอยเดียวเด้ออ่าเบิ่งซอยเดียวครับแขกพี่น้องบ้านเฮามาครับอ่า อ่าเข้ามาเนี่ยนะครับอ่าจานเป้าก็ได้นะครับจานเป้ามา
จักอายเด้
อ่า ขอจานเป้ามาเลยเด้อ
ก็กินเลย
ฮะ ครับคุณเลยว่างกับซอยเดียวนะครับ
นางล่ามกินข้าวข้ามปุ่ม
คุณใหญ่ก็ได้แต่เว้าก็บอกมีแต่บอกคำสั่งเนาะเป็นแต่สั่งเหมือนว่า <laughs> เอานี่เลยล่ะซอยเดียวครับถนัดคนละอันละอย่างนะครับคนหนึ่งถนัดแนวหนึ่งคนหนึ่งคล่องแนวหนึ่งก็ซอยเดียวครับตามที่เราถนัดนะครับก็จะเป็น บุญนะครับเป็นบุญที่พร้อมเพรียงเพียงหน้าเดียวนะครับพร้อมเพรียงเพียงหน้าเดียวนะครับ
เอาอีกแล้ว
ก็จะเกิดเป็นบุญนะครับฉะนั้น
ผู้บ่าวมาเขาแห้งอ่างคำใหญ่
ครับก็เลยถนัดก็เลยเอ็ดไป
ตามได้เขาเลี้ยงได้บ่หัน
ตามที่เจ้าของถนัดนะครับเป็นนางรำกับถนัดนะครับเป็น กรรมการก็ได้กรรมการที่ปรึกษานะครับก็แต่ละท่านแต่ละคนก็บทบาทไม่เหมือนกันนะครับอ่าทางแพทย์พุทธบาก็มีแต่จับไม้เว้านะครับนะครับเอาเรียนเชิญนั่งนะครับ YouTube ทุกช่องนะครับเอาเรียนเชิญนั่งลุงพลป้าแตนติดต่อกินน้ำน้ำเดียวนะ
แบบนี้
มา เออ เอาน้ำกับยกได้เลย นะครับ
ไปในผู้งานอันนี้นะผู้ไทย
โอ้ได้ท่าน พ่อผู้ใหญ่คุณเปิดหนูถนัดยกเข้าได้เนาะเอาโอเคนะครับซอยเดียว
นั่งกินโลด
แต่ว่าเพื่อนอ่ะเกือบสามร้อยกว่า
นะครับซอยเดียว ครับครับงานครับเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออเอาเด้อเออเอาเสือ
โอ้เป็นแม่นางรำอันนี้
เอาเสือ
ผู้ไทยแฮม
โอ้สอนนะเด้อสอนมาได้โบ้งโบ้งภาษาผู้ไทยว่าโบ้ง
ได้ยินบ่ อันนี้นะนางรำอันนี้นะแม่นางรำ
อ่าโบ้งโบ้งอ่า
บอกเขาต้องเอาอันนั้นนะ
ได้โบ้งกับโบ้งมาเนี่ยเด้อซอยเนี่ยเด้อ
ไทย
โบ้งมา
เอาแบบว่ามันมันขาดปกติแต่ว่าที่ไทยไทยไทย ห่อนดิ ห่อน
ครับครับข้าวเจ้าข้าวเจ้า ขอแน่ขอแน่
เข้ากับนางรำเนาะป้าคำใส
มีบอสเสิร์ฟใหม่กับไม่ได้ยินเนาะ
เออเป็นแม่นางร
คนข้อแห้งก็เอาข้าวเจ้ามาจากมอเนี่ยเด้อ เออเออเออ
ำมาแม่เจย
เออ เชิญคุณพ่อคุณยายคุณเสิร์ฟเขา
เพื่อนเพื่อน
อ่าอ่า
นี่เด้เจย
อันมือนั่นปั้นห้ามลายนะปั้นข้าวเหนียว ติดมือ
โบ่งนะเด้อโบ่งมาเนี่ยเด้อ
อย่าว่าโบงไม่ว่าซ้อน
เด็ก
โบง
เออ อย่าพูดให้คักหลาย
บ้านเฮาละว่าโบง
ชีวิตการับค่าขั้นนี้ใช่ใช่ประมาณป้าบิดา
โบ่งมาเลยเด้อโบ่ง
เป็นแม่นางรำ
แซ่บอยู่บ่ค่ะ
แซ่บแซ่บมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดลำมันตัวนะจ๊ะ
มามามา
วัด ไปไปเจ็บตา
จักป่ายังอันนี้แซ่บ
จ้า แต่ว่ามาจากป่าไม่ใช่ของแซ่บจ้า จ้า
มีแต่ของแซ่บ
หาแกงขี้เล็กยังมาพ่ออยู่
เออยังบ่แกงขี้เล็กอยู่บ้านนี่
อันนี้ข้าวอะไรนะนี่
แม่แม่ข้าวหัวงอก
ข้าวหัวงอกว่ะแม่ โอ้
เชิญนั่งได้นะครับ มามาร่วมเลยนะครับ
ไปใจหานะ
หามาจนเราจะบานทำมานี่ก็กิน
มามา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นั่งเลยนะคะ
มานั่งมานั่งมานั่ง
ใครก็อยากอยู่ในเด็ก
ครับก็ วันนี้นะครับก็จะมีไอติมอยู่ครับช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าก็จะมีโรงทานเอฟไอติม แล้วก็หลังจากแห่ แล้วก็แห่กองกฐินลงไปวัดศรีสำราญก็จะ
เป็นแม่นางรำ
ไอติมแล้วก็ น้ำกระเจี๊ยบน้ำหวานนะครับโรงทานน้ำดื่มนะครับหลังจากเมื่อยนะครับเมื่อยแห่ลงไป นะครับก็จะมีบริการโรงทานอีกนะครับ ครับช่วงนี้ก็ติดต่อติดตามแล้วก็ไอติมมาส่งไอติม เออมานางรำโคตรเพียรครับมามามา
มามาจังเลยนั่งแล้วเอาไปทางใด
อันนี้จานหนูเด้อฝากไว้นี่จ้า
นี่ไหมพี่
เอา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  เห็นมันเต็มนี่กับแม่มีอะไรเด้อ เด้อจานพระผู เด้อเอาเบิกเด้อ น้องมาเอาไป
อันหาแต่ผู้บ่าวมาเวนมาจักเธอเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ละนะ
เอายูทูบอ่ะเขาเดี๋ยวหลังนี้จะถ่าย
มาแม่มา
โอ้อย่าลืม ลงมือเลยอย่าลืมลงมือ เอาเลยครับ
ตอนนี้ลุงก็มานั่งชิวแล้วนะคะพี่เล็กมาได้แล้วบอก
<laughs>
โอ้ ยจะมานั่งกินข้าวมื้อนี้นะ
ไอ้เราโอ้โหพิเศษจังเลยไอ้เรานั่งก็ผิดดอกผู้สาวเนี่ย
บอกว่า
เชิญค่ะ
นี่ก็
นะครับ
ไปไหน
ก็กินน้ำบริแดงไปก่อน
อันนั้นเค้ก
นะครับก็ขอบคุณแม่ครัวนะครับที่จะต้อนรับพี่น้องบ้านเฮานะครับบ้านใกล้เรือนเคียงกับที่มาร่วมนะครับทีมงานลุงพลนะครับ
เอามาเอามากินออกพิเศษเลย
ก็มาทั้ง ยูทูบทุกช่องนะครับ ตอนรับเข้าสู่อิ่มหนำสำราญนะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ออกก่อน
ยังมาได้มานทอดกระถิน
เสร็จแล้วขอบ ขอบคนบาทอยู่เสร็จแล้ว
วัดจะป่าอยู่เขา
เอาเข้า
เออก็เหลือที่ได้
เข้าก้นบาท
เอามาแม่
ได้บาท
นี่ค่ะ
อืมเอามา
ผู้ใดก็จะได้
ก้นบาท
แม่กินกัน
วางใหม่ได้บาท
เอายกมาเลยแม่กินยังไงน่ะขอ
เออเชิญเดี๋ยวว่าแล้วอ่ะครับเอาเงาเงาครับ
ข้าวข้าวก้นบาทบ่อึดบ่ยะ
อันนี้ก็ข้าวก้นบาทเพิ่นเอาให้นี่
โอ้ยอันคุ้มให้แต่ผู้สาวกินเร็วๆนี่เฮาเรา สาวเอ้ยกินหลายเลย ผู้สาวก็กินหลายยะเนี่ยบ่เกี้ยว กินแอลจะกิ้วเนี่ย
จบไป
โอ้ยนางทับปานใดก็ยัง
ออมไว้ออมไว้ค่ะ
อืมเอาอาจารย์
ยังบ่กิ้วอยู่ในแอวนี่นะ
เลย
โอ้ยมันได้กินแล้วลุงพลบาทนี่
ว่ามันจะให้บาจะป่าเด้ออยู่หัวน้ำเพียงคือกันเด้อ เออ คนเพิ่ง คนเคิงคนเคิง
เสียใจเด้อแล้วย้อนไปอยู่ทางห้วยน้ำเที่ยงละ
คือเก้าคือเก้า
เจ้า เอามานี่อันนึงแก้ว หน้านึงฮะ
เออ
ตำส้มตำ
ตำมะละกอตามส้มตำย้ายไปย้ายมา
เอาไปหันเหรอครับ เอาเจ้าไม่กินบ่
กินนี่นี่นี่
ได้ก็เดียวนี่ก็ได้
อันใดอยู่นี่เด่น
จะใส่อื่นจะใส่อื่นคนน้ำเพลงนางพีเด้อกินข้าวกินน้ำซะก่อนเด้อ
ไปเจอที่ไหน ไปเจอที่ไหน
ตามหาแกงขี้เหล็กก็เจอแล้วตามหาซุปบักมี่ก็เจอแล้วนะคะ
เสียใจเด้อบ่ได้แกงขี้เล็กทั้งนั้นทั้งพี่ได้แกงขี้เล็กเด้อค่ะ
เออให้ลุงพลกินซะ เพราะว่าอะไรอากาศมันเย็นนะคะทุกคนเราหิงแดดพี่น้อง
ให้อันกินหวานๆแน่ลุงพลก็จะให้กินแต่ของหวาน
เอ้ยแม่คำใสมันก็อยากกินชิมดูแซ่บบ่
ซิมมากันเด้อแซ่บไปเด้อ
อืมก็
ลุงหนาวเหรอนั่งตรงนี้
เย็น ร่มมันเย็น
ให้พ่อฟื้นเอาแกงอันผักสะเงอันป่าสะแงงลุงเอามาแต่ผูกแกงใส่หน่อไม้ส้มแต่เช้า เอามาทำบุญ เพิ่นไปกฐินเนี่ยเอาให้บ่ ไปบ้านเอาให้มือสะมือขัน เลยแกงมาวัด
นี่ลวกผักกับเจียว
อืม
พระจันแอลบอกกิ้ว
ค่อยปั่นเข้าแล้วได้
อันเอามาดูเพราะว่าสิว่าไอ้คุณมาคุ้มเพิ่นโพดเพิ่นเลยยาเลยทั้งนั้น
จ้าจ้าจ้ากินยาเข้าไปแล้วรอสิบห้านาทีสองเถื่อ สิบห้านาทีสองเถื่อ
โอ้ย
เขาถามว่าอายุเท่าไหร่ ป๋าอายุเท่าไหร่สามสิบห้าสองเทื่อป่ะ แม่มึง สามสิบห้าสองเทื่อเป็นเท่าไหร่สู แม่แน่ เจ็ดสิบเอ็ดครับ ลุงพลนั่นไอ้ อันลูกสาวล่าน่ะเอาลูกสาวผมชื่อแตน ลุงพลน่ะเกิดหลังแตนไหน แต่ว่าในครอบครัวจริงลุงพลน่ะลื่นแตนลื่นป้าแตนจะปีนี่ป้าแตนป้าแตนสามห้าบ่ลุงพลสามเจ็ดบ่